ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง Mind K อีกรอบหนึ่งนะครับนี่เราก็จะมาดูคลิปที่ว่าทางบ้านเขาส่งมานะครับผมเป็น Happy Birthday Mind K นะครับแบบว่าฉบับ beatbox บ้างหรือว่าเป็นอวยพรนะครับแบบว่าเป็นคลิปนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่วันเกิดที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนนะครับที่ส่ง Happy Birthday อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็มีคลิปที่ว่าเขา beatbox ให้ด้วยนะครับผมมีทั้งแบบเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก็มี Happy Birthday beatbox มาให้นะครับผมวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปของทางบ้านที่เขาส่งมานะครับมาดู beatbox สไตล์ beatbox Happy Birthday แบบว่าสไตล์ของผมก่อนนะครับผม โอเค
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy, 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 heart, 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 Happy birthday ประมาณนี้นะครับผมก็
จากที่ฟังสไตล์ของผมไปแล้วนะฮะวันนี้เรามาดูคลิปที่เขาส่งมาจากทางบ้านกันดีกว่านะครับแบบสไตล์ beatbox นะครับผมเราไปดูของคนแรกกันดีกว่านะครับคนนี้นะครับชื่อน้องกัสนะครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับวันนี้จะมาอวยพรวันเกิดให้พี่นะครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you my kid. Happy birthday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  to you my kid. โอเคครับวันนี้ก็วันเกิดพี่ Mind K ครับก็ ขอให้พี่ Mind K ครับช่องถึง1 ล้าน sub ไวๆนะครับแล้วก็ขอให้พี่ Mind K สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมากๆครับวันนี้ก็ผมมาส่งคลิปอวยพรให้พี่นะครับก็ ผมเป็น FC ตัวหนึ่งของพี่นะผมจะเป็น top หนึ่งและโนหนึ่งของพี่ตลอดไปครับครับบ๊ายบายครับพี่
เวลามีไลฟ์ในแอป Bigo หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบว่า FC ที่แบบว่ามาช่วยนะครับเป็นโนหนึ่งตลอดเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องกัสมากนะครับรู้สึกเขาจะดูเขินๆนิดหนึ่งนะไม่ค่อยมองกล้องเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมสุดยอด คนต่อไปนะครับผมเป็นน้องอากิระนะครับผม คนนี้ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ beatbox ได้ประมาณเดือนหนึ่งและอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
Happy birthday to you. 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 ขอให้พี่แชมป์มีความสุข แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้พี่ถึง1 ล้าน subscribe เร็วๆ พี่แชมป์ตั้งใจทำคลิปให้พวกเราดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ หนู FC พี่นะคะพี่แชมป์ พี่แชมป์สู้ๆนะคะ พี่แชมป์ตั้งใจทำคลิปให้พวก FC แล้วก็คนดูทุกคนดูนะคะ มีความสุขมากๆนะคะพี่แชมป์
ต้องขอบคุณน้องกีฬามากๆนะครับผมโอ้โหผู้หญิง beatbox เฮ้ยทุกคนผู้หญิง beatbox อะเป็นไงเฟี้ยวไหมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับผมผู้ชายบางคนยังทำไม่ได้เลยนะฮะก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมต้องขอบคุณมากๆสำหรับคำอวยพรแล้วก็ beatbox มากๆนะครับผมขอบคุณมากๆโอเค อ่ะตอนนี้เราฟังของจากทางบ้านไป2คนแล้วนะครับผมก็คือกัสอากิระนะครับผมต่อไปนะครับผมไปดูของยูทูบเบอร์กันบ้างดีกว่านะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ 40,000 กว่า sub นะครับผมก๊อปแบ็คฮาร์ดนะครับผมโอเคมาจากช่องนี้เลยก็จะทำพวกเกมแบบว่า VR Chat หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ beatbox เหมือนผมนะครับผมไปดูกันได้นะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
Happy birthday to you. Happy birthday to you, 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 no.
โอ้ย คนมันเลย
Happy birthday, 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 Happy birthday to Happy birthday, happy birthday,
โคตรมันโคตรมันโคตรมัน
Happy birthday, day, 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 Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to
จบแบบไม่มีอะไรกัน beatbox อย่างเดียวไม่ no คำอวยพรนะครับผมเป็น Happy Birthday แบบ beatbox ไปแล้วครับผมอวยพรไปในตัวนะครับก็ประมาณนี้ผมต้องขอบคุณคุณจากช่องกับแบ็คฮาร์ดมากนะครับผมที่ beatbox วันเกิดให้นะครับผมเดี๋ยววันเกิดเขาผมก็ต้องไป beatbox ให้เขาเหมือนกันนะฮะรอติดตามได้นะครับเรามาถึงอีกคนคนหนึ่งนะครับเป็นนัก beatbox นะครับผมเรามาถึงนัก beatbox คนต่อไปนะครับผมอันนี้เป็นนัก beatbox คนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าคนเนี่ยถ้าเป็นในประเทศไทยนี่คือเชิดฉายมากเลยเชิดฉายมากคนนี้โหดจริงๆนะครับผมโอ้แบบว่าแค่แบบถ้าเกิดทุกคนฟังประมาณ5วินี้ก็คือว่าโอ้ว้าวทำได้ยังไงมันเสียงออกจากปาก
Happy birthday. Happy birthday.
ทำได้ไงครับท่านผู้ชมทำได้ไงครับ
Happy birthday day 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 day
โน้ตคุณคุณโน้ตคุณคุณ
day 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 day
มีกองอยู่ในปากแน่นอน
Happy birthday.
มันมากหยุดเต้นไม่ได้เลยมันมาก
Happy Birthday ครับผม ผมทำได้แค่นี้แหละ นี่อัดหลายเทปมากเลยกว่าจะได้เนี่ย
ต้องขอบคุณจากช่องย่างไก่มากๆนะครับผมวันนี้เป็นจากช่องย่างไก่นะครับผมทำเกี่ยวกับ VR Chat เกี่ยวกับ Cat Game นะครับผมมี beatbox เสริมเข้ามาด้วยนะครับผมไปติดตามกันได้นะฮะมาคนต่อไปนะครับผมเอ้ยยังมีอีกคนนึงเอ้ยทุกคนยังมีอีกคนนึงนะครับคนนี้น้องนาโนคนนี้น้องนาโนโอเคเราไปดูเขา beatbox กันดีกว่านะครับเราเห็นผู้ใหญ่ beatbox กันไปเยอะแล้วนะครับเรามาดูเด็ก beatbox บ้างดีกว่านะครับผมจะอึ้งทึ่งเสียวขนาดไหน โลลิปโล
Happy birthday to my K. Happy birthday to my K. Happy birthday to my Happy birthday to my Clay Clay. Happy birthday to my Clay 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 Clay. Happy birthday to my Clay Clay Clay.
ทำได้ไงครับเนี่ย
Happy birthday to my Clay. Happy birthday to my Clay. Happy birthday to my Clay.
บอกได้เลยว่าเฮ้ยน้องก็ทำเสียงโอดีเบตได้นะครับผมแล้วก็ทำรัวมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องนาโนมากๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับต้องขอ spoil กันนะว่าคลิปยังไม่จบนะครับผมยังมีคลิปลับอีกคลิปหนึ่งอยู่หลังคลิปนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม
Cool. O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 . Happy birthday. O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 .